มาถ่ายตอนกลางวันก็ได้
ปะวะไอ้มิน ก็อาจารย์สั่งให้ถ่ายกลางคืนนี้
เฮ้ยเจ
เมื่อกี้เห็นปะ กูไม่เห็นนะ มึงอย่ามาหลอกกู
เมื่อกี้ ใครวะ
พี่ใบเฟิร์น
รุ่นพี่ที่หายไปไง
ทำไมประตูมันเปิดได้
กูล่ะ เสียว ชิบหายแล้วนะ
ตอนนั้น
กูอยู่ตรงนี้
กูเห็นทุกอย่าง
อย่าโทษตัวเองดิ
ช่วยด้วย
มีน ขอโทษหนูผิดเอง มันยังไม่จบ
ไปเถอะมิน ฉันว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว
อืม